ถ้าคุณเริ่มหมดไฟหมดกำลังใจกับอาชีพรถไถคุณต้องดูคลิปนี้ครับจากเด็กขับรถจ้างมาสู่ความเป็นเถ้าแก่รถไถผมมีแค่4ข้อนี้ที่อยากจะแชร์ทุกคนฟังครับคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคนที่มีรถไถและไม่มีรถไถสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยมีสาระมั่งไม่มีมั่งก็ดูกันไปสายเขียวควรนั่งจิบน้ำให้ชุ่มคอแล้วดูคลิปผมแบบชิวๆดูจบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนหลายคลิปแล้วนะครับที่เราได้ดูการทำงานนะครับเกี่ยวกับการซ่อมไปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จกับอาชีพรถไถได้นั้นก็คือการบริหารจัดการที่ดีนะครับทุกคนเคยตั้งคำถามไหมว่าทำไมทำรถไถมาเป็น5ปี10ปีเรายังไม่ไปถึงไหนเลยครับเรายังอยู่กับที่เรายังอยู่ที่เดิมทำไมเงินทองที่เราหามาได้มันไม่ได้อยู่กับเราเลยและวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์สาระความรู้ดีๆกับประสบการณ์ตรงที่ผมเคยเจอมาเป็นแนวทางที่ผมใช้มาตลอด7ปีที่ผมสร้างตัวตั้งแต่ผมขับรถจ้างนะครับคือเริ่มตั้งแต่พ่อขายรถแล้วผมต้องเร่ร่อนไปอยู่วัดแล้วก็มาขับรถจ้างนะครับผมก็ใช้4แนวทางนี้นะครับเป็นแนวทางที่ผมทำมาตลอดนะครับจนมาถึงทุกวันนี้แต่ก่อนจะรับฟังคลิปนี้นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแทรกเตอร์โอมแล้วก็เพจรถไถสายใต้ด้วยนะครับใครที่หลงมาดูเป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามไปด้วยเอาละครับแต่พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ประสบการณ์ดีๆไปพร้อมๆกันเลยครับ อย่างแรกนะครับที่ผมมีมาตลอดเลยตั้งแต่ผมเริ่มขับรถจ้างนะครับก็คือเป้าหมายเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญนะครับตอนนั้นผมตั้งเป้าหมายว่าผมจะต้องมีรถเป็นของตัวเองให้ได้ผมจะไม่ยอมขับรถจ้างตลอดชีวิตนะครับก็เลยไปหาโบชัวรถนะครับเอามานอนหนุนนอนกอดเอามาติดข้างฝาผนังไว้เลยครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับเพราะเป้าหมายสำหรับผมมันเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจทั้งหมดนะครับถ้าเรามีเป้าหมายเราก็รู้ว่าจุดจบเราจะไปอยู่ตรงไหนคนที่ไม่มีเป้าหมายก็เปรียบเหมือนคนที่ไม่รู้จะไปจบที่ตรงไหนนะครับอย่าทำเพราะว่าไม่มีอะไรทำครับจงทำเพราะว่าคุณตั้งใจที่จะทำจริงๆอยากจะเป็นเถ้าแก่จริงๆอยากจะประสบความสำเร็จกับอาชีพรถไถจริงๆครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนควรจะมี เมื่อผมมีเป้าหมายนะครับผมก็ใช้ความเพียรความขยันความอดทนความมุ่งมั่นที่จะทำให้ได้ต้องมีได้ทำไงก็ได้จะขับรถจ้างกี่ปีก็ได้เราต้องเก็บหอมรอมริบนะครับเก็บเอาเองฝึกวินัยการเงินของตัวเองนะครับเพื่อจะให้ได้รถคันแรกมาและในที่สุดผมก็ได้ L47 มาเป็นรถคันแรกนะครับก็เลยออกจากการขับรถจ้างแล้วก็มาทำเป็นของตัวเอง รถของเราเป็น L47 แล้วโซนใต้ทุกคนจะรู้ว่ารถเล็กอยู่ยากมากครับเพราะว่ามันทำไม่ได้ทุกงานงานไถที่บุกเบิกมันก็ไถได้โดนโจมตีจากคู่แข่งรถใหญ่ๆนะครับไม่ว่ารถผมจะมีงานหรือไม่มีงานผมไม่เคยโทษว่าเพื่อนทำราคาโดนแย่งงานไม่เคยโทษใครเลยครับผมจะโทษตัวเองครับทำไมงานแค่นี้เรายังหาไม่ได้ทำไมงานอยู่ตรงหน้าเรายังเอามาไม่ได้การที่รถเราไม่มีงานอ่ะมันเกิดจากเราไม่ได้เกิดขึ้นจากคนอื่น เราไม่มีศักยภาพพอเรามันกระจอกเองครับที่ปล่อยรถตัวเองไม่มีรู้ว่าคนอื่นทำราคาทำไมเราไม่สู้ไปกับเขาลองมันสักตั้งครับลองให้ชิบหายกันไปสักข้างเดี๋ยวก็ได้รู้ว่าการทำราคานี้มันจะอยู่ได้ไหมถึงแม้ว่าตอนนั้นผมจะโดนโจมตีว่ารถผมมันเล็กไถไม่ลงนะครับแต่เราก็มีจุดขายของเราว่ารถเล็กนะครับเราสามารถเก็บงานในที่ที่แคบๆได้ดีกว่ารถใหญ่เราก็เอาจุดนี้เป็นจุดขายรถใหญ่ไถกลบร่องได้ผมก็ไถถึงต้นได้เหมือนกันครับมันอยู่ที่ฝีมือของเรานี่นะครับสิ่งที่ทำให้ผมมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะผมไม่เคยโทษคนอื่นครับผมโทษแต่ตัวเอง ผมก็เลยได้พิสูจน์ตัวเองนะครับในการขับรถเล็กว่าเราขับรถเล็กเราก็สามารถทำได้ไม่แพ้รถใหญ่เหมือนกันหลังจากนั้นนะครับธุรกิจผมก็เริ่มดีขึ้นเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นจนงานทำไม่ทันนะครับแต่ระหว่างทางที่จะไปถึงข้อที่3นะครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมีก็คือความขยันความอดทนและความมุ่งมั่นนะครับเราต้องมีให้ครบไม่หลงละเลงเมื่อได้เงินนะครับไม่ซื้อของบำเรอใจต่างๆถ้ายังไม่ถึงจุดมุ่งหมายที่เราได้ตั้งไว้นะครับแล้วก็มาถึงข้อที่3ครับข้อที่3ที่ผมใช้ในการทำอาชีพรถไถให้ประสบความสำเร็จนั่นก็คือผมเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียผมเป็นคนที่กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนจริงๆครับผมได้รับคำสอนมาจากพ่อนะครับว่ามีรถไถคันเดียวก็พอเราต้องขับเองถ้าเกิดเราจ้างขับเราจะไม่เหลือเงินซึ่งมันไม่ผิดครับมันก็เป็นความคิดที่ถูกต้องสำหรับคนรุ่นเก่าแต่เราจะเสียโอกาสในการขยายธุรกิจออกไปเราไม่สามารถเพิ่มคันที่2คันที่3จะขยายธุรกิจออกได้เลยเพราะเราไม่กล้าจ้างคนขับเราไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าลงทุนเพราะผมไม่เคยกลัวว่าซื้อมาแล้วรถจะไม่มีงานผมคิดเสมอว่าซื้อมาแล้วมันต้องมีงานทำเราขับเองไม่ได้เราต้องปั้นเด็กหรือว่าเราต้องหาคนที่ขับได้ครับและเมื่อผมได้ M95 มาเป็นคันที่2นะครับในที่สุดผมก็สามารถปั้นเด็กผมให้มีฝีมือเป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนได้ก็ทำมาได้เรื่อยงานเราก็ยิ่งเยอะขึ้นฐานงานเราก็ยิ่งขยายออกกว้างขึ้นครับและเมื่อโอกาสมาถึงผมก็ตัดสินใจกับแฟนว่าเราจะเอา M70 มาเป็นคันที่3เพราะผมเป็นคนกล้าได้กล้าเสียคิดไว้เสมอครับขยายธุรกิจแล้วอย่าไปกลัวว่ารถไม่มีงานซื้อมาแล้วต้องมีงานครับปีที่2ต้องได้เราอีกและปีต่อไปต้องได้เราอีกครับต้องคิดอย่างนั้น เมื่อมาถึงตอนนี้ทุกคนก็จะรู้ว่าผมนั้นมีเป้าหมายผมนั้นไม่เคยโทษคนอื่นและผมนั้นมีความกล้าได้กล้าเสียนะครับธุรกิจจึงเดินมาถึงทุกวันนี้เมื่อเรามาถึงจุดที่เราคิดว่าเป็นเป้าหมายแรกที่เราตั้งไว้แล้วนะครับมันเป็นจุดที่จะชี้ขาดว่าเราจะไปต่อหรือเราจะพออยู่แค่นี้ก็คือการเรียนรู้เรื่องการเงินมันสำคัญมากครับไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรความรู้ทางการเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆผมอยากให้ทุกคนศึกษาจริงๆครับส่วนไหนที่เราควรจะเก็บส่วนไหนที่เราควรจะใช้จ่ายนะครับก็การบริหารจัดการของอาชีพรถไถเป็นอะไรที่บริหารยากมากๆทุกคนยากจริงๆเพราะเรามันไม่ได้เงินสดทุกวันผมก็ได้รู้ว่าเรานั้นไม่ควรติดหนี้เกิน 30% ของรายได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าคุณจะมีหนี้รถไถรถยนต์รถกระบะผ่อนบ้านไม่ควรเกิน 30% ของรายได้ที่คุณหามาได้นะครับถ้าคุณมีหนี้เกิน 30% คุณจะหนักมากครับแล้วคุณจะทำเท่าไหร่แล้วคุณจะไม่เหลือเลยครับสมมุติว่ารถไถหาได้เดือนละ 100,000 นะครับต้นทุนของรถไถก็คือ 50% ค่าน้ำมัน 20% ค่าคนขับ 20% ค่าใช้จ่ายอื่นอีก 10% รวมเป็น 50% แล้วคุณหามาได้ 100,000 ต้นทุนของคุณ 50,000 บาท แล้วเหลือ 50,000 ไหนต้องมีหนี้อีก 30,000 เพราะว่าเป็น 30% คุณหักหนี้ 30,000 เหลือแค่ 20,000 เองครับ 20,000 ไหนค่าใช้จ่ายในครอบครัวส่งลูกเรียนเห็นไหมครับ มันพอดีเลยครับ แต่ถ้าคุณติดหนี้ไปเดือนละ 50,000 คุณจะเอาอะไรมาพอ นี่แหละครับที่ทำเท่าไหร่แล้วไม่เหลือ เพราะว่าเงินของเราก็ออกไปทางตรงนี้แหละครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อเราได้เงินมา อย่าไปซื้อของบำเรอใจจนหมดนะครับ อย่างเช่นไปซื้อรถยนต์คันใหม่ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ของเหล่านี้มันลดมูลค่าครับ แล้วเรายังต้องหาเงินจากรถไถเพื่อไปจุนเจือมันอีกนะครับ อย่าเพิ่งไปซื้อให้ผ่อนรถไถให้หมดก่อน ให้เราได้เหลือเงินก่อนครับ ให้เราได้มีอิสระทางการเงินแล้วค่อยไปซื้อของบำเรอใจครับ เมื่อผมมี 4 ข้อนี้นะครับ ผมก็ดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงทุกวันนี้ถามว่าตอนนี้รวยหรือยังผมยังไม่รวยนะครับ ผมยังไม่ถึงเป้าหมายที่ผมตั้ง แต่ก็อยู่ในระดับที่เราไม่เดือดร้อนทางการเงินนะครับ 3 เดือนไม่ทำงาน 3 เดือน เราก็ยังมีเงินส่งหนี้ลูกเจ็บไข้ไม่สบาย เราก็สามารถพาลูกไปโรงพยาบาลดีๆได้ แฟนเราอยากจะกินอะไร เราก็สามารถซื้อให้กินได้นะครับ โดยไม่กระทบกับเงินกองทุนที่เราเอาไว้บริหารจัดการรถไถนะครับแค่ 7 ปีเองครับ ถ้าทุกคนเอาแนวทางนี้ไปใช้นะ ผมว่าสามารถทำได้ทุกคนครับ แล้วเราจะตั้งตัวได้กับอาชีพรถไถจริงๆ ผมมาจากศูนย์ครับ ผมไม่มีที่ดินของตัวเองสักไร่ ผมตั้งตัวมาได้ก็เพราะอาชีพรถไถจริงๆครับ ผมถึงได้บอกว่าอย่าได้ท้อใจทุกคน รถไถก็รวยได้จริงๆครับ นี่ก็คือสาระและความรู้ประสบการณ์ดีๆ ที่ผมมีให้กับทุกคนนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะ เราได้รับ DNA ความจนของพ่อแม่มาแล้วนะครับ แต่เราอย่าไปจนตามพ่อแม่ครับ ทุกอย่างเรากำหนดได้ด้วยสองมือและก็สองเท้าของเราแค่นั้นถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์กดไลค์นะครับ อย่าได้ท้อใจครับ รถไถก็รวยได้ สวัสดีครับ